น้อมกราบ คติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สวดเพียงวันละหนึ่งจบ รวยขึ้นทันตา พระคาถานี้โบราณเรียกไท้เศรษฐี ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ โบราณเรียกไท้เศรษฐี สวดเพียงวันละหนึ่งจบ รวยขึ้นทันตาเห็น ก่อนสวดภาวนาให้ทำจิตให้บริสุทธิ์ วางทุกอย่างไว้ข้างหลัง น้อมใจเข้าหาพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ แล้วว่าคาถาดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ระตะนัตตยานุภาเวนะ รัตตะนัตตยะเตชะสา นวเศรษฐี มหาปุญญา ยะสะเศรษฐี จะอาทิโก สิริโก เมนทะโก จาปิ ชะติโล จะสุมังคะโล อนาถปินทิโก นาโถ วิสาขา อัคคะสาวิกา สุมะโน โชติโก อัคโค ทะนัญชโย จะทายะโก เตสัง ปุญญานุภาเวนะ สัพพสิทธิภวันตุเม คำแปลของพระคาถามีว่า ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย และด้วยอานุภาพแห่งบุญของเศรษฐี ผู้มีบุญทั้งเก้าท่าน มีท่านยะสะเศรษฐีเป็นต้น พร้อมทั้งท่านมณฑกะเศรษฐี ผู้มีสิริมงคลคือบุญลักษณะ ท่านชติละเศรษฐี ท่านสุมังคละเศรษฐี ท่านอนาถบิณฑิโกเศรษฐี ผู้เป็นที่พึ่งของคนยาก ท่านวิสาขา สาวิกาผู้เลิศ ท่านสุมนเศรษฐี ท่านโชติโกเศรษฐี และท่านธนัญชัยเศรษฐี ผู้ยินดีการถวายปัจจัย ขอความสำเร็จทุกอย่าง ทั้งหน้าที่การงาน ทรัพย์สมบัติ ความไม่มีโรค ทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ นิพพานสมบัติ เศรษฐีในพระไตรปิฎก ความร่ำรวยที่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา คำว่าเศรษฐีตรงกับภาษาสันสกฤตว่า เศรษฐิน หมายความว่าบุคคลที่ดีที่สุด เป็นผู้นำ มีชื่อเสียง และมีเกียรติ ในขณะที่ภาษาบาลีจะตรงกับคำว่า เศรษฐี หมายความว่าผู้มีทรัพย์มาก เป็นนายธนาคาร เป็นผู้อยู่ในเมือง เป็นพ่อค้าผู้ร่ำรวย และเป็นหัวหน้ากลุ่มอาชีพต่างๆ เศรษฐีมาจากวรรณะแพทย์ที่มีฐานะร่ำรวย ได้แก่พวกพ่อค้า ชาวนาชาวสวน และอาชีพต่างๆ เช่น ช่างทอ ช่างทอง ช่างจักสาน ช่างปั้นหม้อ เป็นต้น กลุ่มเหล่านี้เมื่อผลิตสินค้าจะนำไปขายด้วยตนเอง จึงรวมอยู่ในกลุ่มพวกพ่อค้า อาชีพของเศรษฐีมักทำการค้าขาย บรรทุกสินค้า ลงเกวียน ค้าขายระหว่างเมือง หรือเป็นผู้ควบคุมระบบการเงินการค้า แต่เศรษฐีที่ทำนาก็มี เช่น จากเรื่องกุรุธรรมชาดก กล่าวถึงเศรษฐีมีไร่ข้าวสาลี จากพระธรรมมปาทัตถกถา กล่าวถึงนายปุญญะ ผู้ทำงานรับจ้างอยู่ที่บ้านของสุมนเศรษฐี ได้ออกไปไถนาให้เศรษฐีในวันนักขัตฤกษ์ หรืออย่างเรื่องนางวิสาขา ตอนที่นางเดินทางไปอยู่บ้านสามี ทะนันชัยเศรษฐีผู้เป็นพ่อได้ให้เงินและสิ่งของต่างๆไปด้วย เช่น โคจำนวนมาก อุปกรณ์ทำนา ไถ ผาน เป็นต้น วรรณะแพทย์จึงเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยจากการค้าขาย บางคนถึงขั้นเศรษฐีมีทรัพย์มาก ฐานะทางสังคมเลื่อนสูงจนเกือบทัดเทียมวรรณะพราหมณ์เลยทีเดียว ในพระพุทธศาสนามักไม่กล่าวถึงเรื่องชนชั้นวรรณะมากนัก จะกล่าวถึงวรรณะแพทย์ว่าเป็นพวกคหบดี ซึ่งเศรษฐีในพระไตรปิฎกก็มักเป็นกลุ่มคนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ชอบทำบุญทำทาน ทำนุบำรุงพระศาสนาหลายด้าน เศรษฐีในพระพุทธศาสนา เช่น ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี เดิมชื่อสุทัตตะ เกิดในครอบครัวเศรษฐี ทำการค้าขายกับต่างเมือง จึงรู้จักคุ้นเคยกับเมืองราชคฤห์เป็นอย่างดี เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ป่าสีตวัน ได้ฟังธรรมเทศนาจนบรรลุโสดาบัน ปวารณาตัวเป็นอุบาสก นับถือพระพุทธศาสนา ต่อมาได้ซื้อที่ดินจากสวนเชตวันของเจ้าชายเชตราชกุมาร มาในราคาที่แพงมาก นำมาสร้างอารามขนาดใหญ่ถวาย นั่นคือเชตวนาราม รวมเงินค่าที่ดินขณะจัดงานเฉลิมฉลองอาราม เป็นเงินกว่า ห้าสิบสี่ โกฏ นอกจากนี้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐียังไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นประจำ มักถวายข้าวของแก่พระภิกษุและสามเณรด้วย รวมถึงมักนิมนต์พระสงฆ์มารับภัตตาหารที่บ้าน วันละ สองพัน รูปเป็นประจำ ดังนั้น อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในทางถวายทานฝ่ายอุบาสก แต่ความร่ำรวยก็เปรียบดังสายน้ำ มีขึ้นย่อมมีลง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็เช่นกัน ท่านเคยทรัพย์สินล่อยหลอลงมาก เพราะให้คนกลุ่มหนึ่งกู้ยืมเงินกว่า สิบแปด โกฏแต่ไม่คืน และทรัพย์สินของตระกูลที่ฝังไว้ใกล้แม่น้ำ ถูกน้ำกัดเซาะจนทรัพย์สินจมลงในแม่น้ำหมดสิ้น อนาถบิณฑิกะเศรษฐีไม่สามารถบำรุงพระพุทธศาสนาได้ดีอย่างแต่ก่อน เช่นว่าถวายปลายข้าวกับน้ำผักดอง แต่ก็ยังคงพยายามถวายทานแก่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุมาโดยเสมอ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีรู้สึกไม่สบายใจที่ถวายทานไม่ดีเหมือนแต่ก่อน พระพุทธเจ้าจึงเทศนาตรัสเวลามสูตร กล่าวถึงการถวายทานที่ได้ผลมาก มิได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของว่าดีหรือไม่ดี แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ถวาย และตรัสถึงเรื่องการทำทานที่ได้ผลมากให้ฟัง ต่อมาอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็กลับมาร่ำรวยอีกตามเดิม นางวิสาขา นางวิสาขาเป็นบุตรของธนัญชัยเศรษฐี เป็นหลานของเมณฑกะเศรษฐี ในสมัยนั้นแคว้นโกศลของพระเจ้าปเสนทิไม่มีเศรษฐี พระเจ้าปเสนทิจึงขอเศรษฐีจากแคว้นมคธของพระเจ้าพิมพิสารมาหนึ่งคน นั่นคือธนัญชัยเศรษฐี ระหว่างที่เดินทางมายังแคว้นโกศล ธนัญชัยเศรษฐีพึงใจสถานที่แห่งหนึ่ง จึงขออนุญาตพระเจ้าปเสนทิอยู่ณที่แห่งนั้น ซึ่งทรงอนุญาตสร้างเมืองบริเวณนั้น ชื่อสาเกต นางวิสาขาได้แต่งงานกับปุณณวัฒนะ บุตรชายของมิคาระเศรษฐี แห่งเมืองสาวัตถี ธนัญชัยเศรษฐีให้ช่างทองจำนวนห้าร้อยคน ทำเครื่องประดับสำหรับเจ้าสาว ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่มีความงดงามมาก และมีราคาสูงถึงเก้าโกฏ ค่าจ้างช่างอีกกว่าหนึ่งแสน ใช้เวลาทำนานถึงสี่เดือน เมื่อจะส่งนางวิสาขาไปอยู่กับสามี ธนัญชัยเศรษฐีจัดสิ่งของไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงิน ทองแดง สำริด ผ้าไหม น้ำอ้อย ข้าว และอุปกรณ์ในการทำนาอย่างละห้าร้อยเล่มเกวียน รวมถึงโคจำนวนมาก และคนรับใช้ ชายหญิง ติดตามนางวิสาขาไปด้วย มิคาระเศรษฐีนับถือพวกอาชีวก แต่เมื่อนางวิสาขานิมนต์พระพุทธเจ้าและพระภิกษุมารับภัตตาหารที่บ้าน มิคาระเศรษฐีมีโอกาสฟังธรรมเทศนาจนเกิดเลื่อมใสตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นับแต่นั้นจึงนับถือนางวิสาขาเป็นผู้มีบุญคุณที่ช่วยทำท่านพบแสงสว่าง มิคาระเศรษฐีตอบแทนนางวิสาขาด้วยการมอบเครื่องประดับชุดใหม่ให้ วันมอบเครื่องประดับได้จัดงานฉลองให้นางวิสาขาอาบน้ำหอมสิบหกหม้อและนิมนต์พระพุทธเจ้ามาเสวยภัตตาหารด้วย นางวิสาขาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามานาน นางมักนิมนต์พระภิกษุมาฉันอาหารที่บ้านวันละ สองพัน รูปทุกวัน นางวิสาขาได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นมหาอุบาสิกาที่เชื่อถือได้ ด้วยเหตุที่นางวิสาขาถวายของต่างๆแก่พระพุทธศาสนามากมาย จึงได้รับการยกย่องให้เป็นเลิศในทางถวายทานฝ่ายอุบาสิกา โคศกเศรษฐี โคศกเศรษฐีเป็นผู้มั่งคั่งแห่งเมืองโกสัมพี ใฝ่ใจทำบุญและบริจาคทานมาก ทั้งนี้เพราะในวัยเยาว์ใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก เนื่องจากชาติกำเนิดไม่ได้เกิดในครอบครัวเศรษฐี มารดาเป็นโสเภณี หลังจากคลอดจึงนำท่านไปทิ้งที่กองขยะ มีผู้พบจึงนำไปเลี้ยง ต่อมามีเศรษฐีคนหนึ่งซื้อโคศกเศรษฐีมาเลี้ยงดู เพราะทราบคำทำนายว่าเด็กที่เกิดในวันที่โคศกเศรษฐีเกิด ในภายหน้าจะเป็นเศรษฐีผู้ประเสริฐ เศรษฐีผู้นี้หมายมั่นว่าหากภรรยาที่กำลังใกล้คลอดได้บุตรเป็นหญิง ก็จะให้แต่งงานกัน ปรากฏว่าภรรยาคลอดได้บุตรชาย เศรษฐีจึงคิดกำจัดโคศกเศรษฐี เพราะต้องการให้บุตรชายได้ตำแหน่งต่อจากตน แต่พยายามหลายครั้งก็กำจัดโคศกเศรษฐีไม่สำเร็จ จนในท้ายที่สุดโคศกเศรษฐีก็ได้เป็นทายาทสืบต่อตำแหน่งเศรษฐี ภายหลังโคศกเศรษฐีทราบความจริงว่า เศรษฐีซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของท่าน พยายามฆ่าท่านมาหลายครั้งหลายคราวแล้ว จึงรู้สึกว่าตัวเองมีกรรมมาก สมควรจะสร้างบุญกุศล จึงสร้างโรงทานแล้วสละทรัพย์เพื่อให้ทานแก่คนจน และคนเดินทางไกล โคศกเศรษฐีเป็นเพื่อนกับเศรษฐีสองคน ชื่อกุกะกุฏะเศรษฐีและปาวาริกะเศรษฐี ทั้งสามได้ฟังพระเกียรติคุณของพระพุทธเจ้า จึงเกิดความเลื่อมใส เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี เมื่อได้ฟังธรรมเทศนาจึงบรรลุโสดาบันทั้งสามคน เมื่อกลับมายังเมืองโกสัมพี จึงได้สร้างอารามถวายพระภิกษุท่านละหนึ่งแห่ง และให้การอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเรื่อยมา อารามที่โคศกเศรษฐีสร้าง คือโคสิตาราม เมืองโกสัมพี ถือเป็นอารามที่สำคัญแห่งหนึ่ง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเศรษฐีเป็นกลุ่มคนที่มีบทบาทต่อพระพุทธศาสนาอย่างมาก เมื่อได้ฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าจึงเกิดความเลื่อมใส จึงยินดีสละทรัพย์สินเพื่อทำนุบำรุง อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาในทุกด้าน เช่น การถวายภัตตาหาร ข้าวของเครื่องใช้ ตลอดจนสร้างอารามถวายพระพุทธเจ้าและพระภิกษุ โดยเฉพาะเชตวนาราม สถานที่สำคัญมากที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่นี่นานถึง สิบเก้า พรรษา ซึ่งมากกว่าที่อื่นๆ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ